วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดพระพิเรนทร์นะครับ อยู่ที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับเพื่อนๆวันนี้พามาเช็คราคาเหรียญ พ่อแก่นะครับ ก็ติดตามและรับชมไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้การเดินทางของผมก็อยู่ในกรุงเทพนะครับ ผมนั่งรถเมล์สายหนึ่งจากบางรักนะครับ มาลงที่แถวเขาเรียกอะไรล่ะแถวเยาวราชครับ แล้วก็เดินลัดเลาะมาที่ อยู่หลังคลองถมนะครับวัดพระพิเรนทร์นะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมวัตถุมงคลนะครับทราบข่าวว่า เขา ทำวัตถุมงคลคือพ่อแก่นะครับ ทางวัดพระพิเรนทร์ก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับพ่อแก่ของวัดพระพิเรนทร์นะครับผมก็เคยมาแถวคลองถมแล้วก็เห็นวัดพระพิเรนทร์เรื่อยนะครับแต่ไม่เคยเข้าไปชมภายในวัดนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เข้ามา สำหรับ บารมีพ่อแก่วัดพระพิเรนทร์ ต้นเกิดเหรียญบรมครูพ่อแก่วัดพระพิเรนทร์ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ และก็เรื่องราวปาฏิหาริย์จากแรงศรัทธานะครับ พ่อแก่หรือพระฤาษีถือเป็นครูบาอาจารย์ที่บุคคลในแวดวงศิลปะทุกแขนงให้ความเคารพนับถือนะครับเพื่อนๆ พระฤาษีเป็นนักบวชประเภทหนึ่งในศาสนาฮินดูอาศัยอยู่ในป่ามุ่งทำจิตภาวนาและสมาธิ โดยเชื่อกันว่าพระศิวะมีรูปร่างหนึ่งเป็นพระฤาษีและครูที่ประสิทธิ์ประสาทนาฏศิลป์นะครับ วันนี้พอทราบข่าวว่าทางวัดพระพิเรนทร์นะครับได้จัดสร้าง เหรียญพ่อแก่ รุ่นใหม่ขึ้นมาผมก็รีบมาเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อมา เช็คราคาวัตถุมงคล แต่เขาเปิดให้สั่งจองนะครับเพื่อนๆแต่จะมาดูว่าภายในวัดก็จะมีเหรียญอะไรบ้างนะครับที่เหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับเพื่อนๆอยู่ตรงไหนเอ่ยตามผมมานะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวัตถุมงคล ที่เขาจัดสร้างขึ้นใหม่จะราคาประมาณไหนนะครับ นี่ครับ เหรียญกลม ห้าร้อยนะครับเพื่อนๆ ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท ส่วนท้าวเวสสุวรรณก็หนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญ นี่หกร้อยนะครับ ราคาคงจะต่างกันอยู่ที่เนื้อนะครับ หกร้อยท้าวเวสนี่หนึ่งร้อยนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับเหรียญนี้ก็หกร้อยนะเพื่อนๆนี่สวยนะครับ ผมถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับแต่พิธีพุทธาภิเษกนี่ เกจิอาจารย์มาเยอะนะครับ พระอาจารย์แจ้ก็มานะครับนี่นี่เจ็ดร้อยเพื่อนๆเจ็ดร้อยบาท นี่ก็เจ็ดร้อย นี่เหรียญละเจ็ดร้อยหรือว่ารวมนี่สามร้อยนะเพื่อนๆตรงกล่องนี้สามร้อย นี่ นี่เก้าร้อยนะครับเป็นช่อ เก้าร้อยครอบ ครอบแก้วด้วยนะครับสำหรับตั้งหน้ารถนะครับ นี่ ก็สวยดีนะครับ ราคาก็อยู่หลักร้อยนะครับนี่สามร้อย ราคาก็น่าเก็บน่าบูชาอยู่นะนี่สี่ร้อยก็มี เพราะราคาไม่ได้สูงมากนะครับ นี่หกร้อย นี่ครับ ดาราก็มาเช่าบูชานะครับนี่พี่มดดำก็มานะครับ ทางวัดก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆรีบมาก็แล้วกันนะครับ เพราะช้าอาจจะหมดนะครับ เพราะกระแส เหรียญพ่อแก่มาแรงมากนะครับสำหรับวัด พระพิเรนทร์นะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าเองครับเพื่อนๆนี่สามร้อยห้าสิบ นี่สองร้อยเก้าสิบเก้า ยังพอมีอยู่นะครับ นี่ร้อยห้าสิบนี่เท่าไหร่นี่เอ้ยหนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ใส่จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ตรงนี้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สำหรับเศียรพ่อแก่นะครับ แล้วก็มี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า น่าจะเป็นเหรียญเงินนะครับนี่เป็นชุดก็มี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในวงการศิลปินทุกแขนงนะครับเชื่อกันว่าพ่อแก่หรือพระฤาษีได้เป็นผู้นำเอาศิลปะแขนงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ ร้องรำนาฏศิลป์ต่างๆก่อให้เกิดความสุขแก่มวลมนุษยชนนะครับ ดังนั้นศิลปินหรือผู้เกี่ยวข้องในศิลปะทุกแขนงจึงเคารพพ่อแก่นะครับเพื่อนๆ สำหรับเหรียญพ่อแก่ของวัดพระพิเรนทร์นะครับก็คือเหรียญบรมครูพ่อแก่วัดพระพิเรนทร์ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เป็นเหรียญที่ออกให้บูชาเพื่อเป็นที่ระลึกในพิธีไหว้ครูณวัดพระพิเรนทร์ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับจัดสร้างโดยสมาคมสงเคราะห์ สหายศิลปินนะครับ โดยสมัยนั้นให้บูชาเพียง ยี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็คงจะหายากและราคาเล่นหาคงจะสูงนะครับ โดยในสมัยนั้นก็ได้จัดสร้างได้ ในจำนวนไม่มากนะครับมีเนื้อทองคำเก้าเหรียญเองนะครับ เนื้อเงินเก้าสิบเก้าเหรียญและเนื้อทองแดงกระไหลทองประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ เนื่องจากได้เกิดบล็อกแตกในระหว่างการจัดสร้างนะครับ เหรียญบรมครูพ่อแก่ วัดพระพิเรนทร์ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีพระเกจิอาจารย์หลายท่านได้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับอาทิเจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์นะครับแล้วก็หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับในสมัยนั้นแล้วก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สำหรับวงการศิลปะและเหล่าบรรดานักสะสมได้ยกย่องให้เป็นเหรียญได้รับความนิยมจากการกล่าวขาน กันเรื่องประสบการณ์ที่เกิดแก่ผู้ที่บูชา จำนวนมากนะครับจึงเป็นที่กล่าวขวัญในหมู่ศิลปินว่าเป็นสุดยอดในด้าน เมตตามหานิยมยกให้เป็นเหรียญอันดับหนึ่งในสายพ่อแก่ ฤาษีที่สุดยอดแห่งเอกอุนะครับ สำหรับการไหว้บูชาพ่อแก่นะครับก็สามารถไหว้ได้ทุกคนทุกอาชีพไม่เพียงแค่ศิลปินนะครับหรือผู้ที่ทำงานด้านศิลปะเท่านั้นทุกอาชีพสามารถไหว้ขอพรจากบรมครูได้นะครับเนื่องจากพ่อแก่มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยมด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มที่แสนอบอุ่นนะครับเพื่อนๆ โดยการไหว้บูชาให้ใช้ดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูน้ำร้อนน้ำชา แล้วก็ท่องคาถาบูชาพ่อแก่ ตั้งนะโมสามจบนะครับ อัคคีพาหู บุพผัง สักการะวันทะนัง บรมครู อาจาริยัง อรหัง อภิปูชยามิ หรือหากเพื่อนๆคนไหนไม่สันทัดภาษาบาลีนะครับเราก็ให้ใช้จิตน้อมรำลึกถึงพ่อแก่บอกกล่าวให้ครูบาอาจารย์ รับการสักการะแล้วขอพรก็ได้นะครับเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ